ครับวันนี้เดี๋ยว ผมนะครับจะไปที่ บาโกนะครับบาโกก็คือเมืองหงสาวดีนะครับ เหมารถไป ราคาเหมารถทั้งวันนะครับ 120,000 จาร์ด
โอเคไปคุณเตอร์
ประมาณ
ขอเวลา15 นาที
2,000 บาท
คุณเตอร์คุยเรื่อง
นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรถก่อน นี่นะครับรถที่เราเหมาไปนะครับเป็นฮุนไดถือว่าเป็นรถใหญ่เลยรถใช้ได้เลย นะฮะ ก็เวลาตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงเช้านะครับ ก็จะไป ทั้งวันฮะบาโกทั้งวันเลย เช้ายันมืดเลย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราไปเที่ยวกันที่ไหนบ้างนะครับ โอเคครับ ครับตอนนี้เราก็เริ่มออกจากที่พักนะครับก็เวลาตอนนี้ก็ 6:30 นะครับช่วงเช้า เป้าหมายเดี๋ยวเราจะไปกินอาหารเช้ากันนอกเมืองย่างกุ้งตอน 7:30 นะครับ
ประมาณ
ประมาณ 7:30 เราจะไปกินอาหารเช้ากัน
นี่คือไม่ถึงบาโกใช่ไหม
นะครับ ฮะยังไงนอกเมืองกินข้าวเช้าก่อน
ขอ
ก็
พอดีเถอะ
ทริปนี้นะครับ เราจะมีคนไทยอยู่3คนครับมีเบิ้มมีบอยนะครับ แล้วก็ น้องพม่า1คนนะครับเพราะว่าน้องพม่านี่คอย เป็นล่ามให้นะครับแล้วก็มีคนขับรถ แล้วก็คนขับรถเอาแฟนมาด้วย1คน โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่ ร้านอาหารเช้าแล้วกันครับผม โอเคครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 8:20 นะครับก็แวะกินอาหารเช้านะครับ ตรงนี้เป็นร้านที่อยู่ตรงริมถนนไฮเวย์นะครับ เรามากินอาหารเช้าก่อนนะครับจุดแรกที่เราไปคือ WINGABOW ELEPHANT Camp นะครับคือเป็นเหมือนแคมป์ช้างครับ ก็เป็นเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปแคมป์ช้างเรามากินอาหารเช้าก่อนครับโอเคครับไปเข้าไปดูกัน
ตอนนภัสสั่ง มาถึงก็จะซาลาเปาไส้กรอกเกิด เอาอะไรให้เนี่ยนะพัสสั่ง หอมเลยอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
มีอะไรน่ากิน
อันไหนน่าจะอร่อยอ่ะนะครับ
เดี๋ยวกินอะไร เนี่ยไปเลย
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเหรอหรืออะไรอันนี้คืออะไร
มีคนต่ออยู่เข้าก่อนไหม
อันนั้นคืออะไรอ่ะ ครับ ตอนนี้เราก็มีสั่งเพิ่มในส่วนของพับนะฮะ ปอเปี๊ยะ ทาร์ตไข่ ก็
ขนมจีบนั่นแหละ
ตอนนี้คล้ายๆขนมจีบนะแต่ว่า
แต่ว่าเป็นหมู
มันเป็นก้อนเนื้อหมูอะก้อนเนื้อหมู มีแป้งอยู่นิดเดียวเองนะ แต่อันนี้ที่เราสั่งเพิ่มนะครับ
พับไข่ไม่หวานมากก็อร่อยนะ
ครับแล้วก็ ในส่วนของคนขับรถเนี่ยกับแฟนเขานะครับเราก็มีสั่งอาหารให้เขาเหมือนกันครับเซตนี้ เดี๋ยวรอเครื่องดื่มครับที่สั่งเครื่องดื่มไว้อยู่
น้ำซุป
ตอนนี้ก็เครื่องดื่มมาแล้วครับของบอยเป็นอะไรชามะนาว
เป็นมะนาว
ชามะนาวรสชาติเป็นไงชามะนาว
เหมือนในขวดเลย
อ๋อเหมือนกินในขวดเลยใช่ไหม ของผมนี้ จะเป็นกาแฟกับไอ้ black tea นะกาแฟดำ เหมือนอเมริกาโน่แหละแต่เขามีฟองด้วยอ่ะมันดูแปลกๆนะ
ฟองมันดูแข็ง
ชื่อเขาชื่อว่าชเว Ice Black Coffee นะครับอันนี้ เป็นกาแฟที่ไม่ใส่น้ำตาล ของเมื่อเป็นอะไรนะ
choco milkshake โกโก้
Choco milkshake choco milkshake นะของเบิ้ม เป็นไงรสชาติเป็นไง
ก็คล้ายโอวัลติน
เหมือนโอวัลติน <laughs>
เป็นโอวัลตินช็อก
นะครับ ก็
โอวัลตินช็อก
ค่าอาหารทั้งหมดของเราวันนี้นะครับทั้งหมด 31,000 จาร์
33,000
31,000 จาร์
36,000
ไอ้36,000 จาร์ โอเคค่าอาหารทั้งหมด 36,000 จาร์นะฮะ รวมทั้งของคนขับรถด้วยนะครับก็ถือว่าไม่แพงนะฮะตีเป็นเงินไทย มันคูณ 0.017 อ่ะ 36,000 คูณ 0.017
ศูนย์
0 017 017 โอเคค่าอาหารมื้อนี้เรา612 บาทนะราคา612 บาทฮะ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ มีทั้งเครื่องดื่มด้วยมีทั้ง ขนมด้วยแล้วข้าวนะครับแล้วก็โต๊ะนั้นอีกโต๊ะด้วย ครับ ตอนนี้ก็ 9:20 ครับกินข้าวอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปจุดแรกนะครับคือ WINGABOW Elephant Camp นะครับซึ่งเป็นแคมป์ช้างอะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงครับ โอเคครับผมไป ระยะทางจากนี่ก็ ประมาณ 1.8 ไมล์ก็ประมาณ 2.88 กิโลเกือบ 3 กิโลครับใกล้แล้วอีกหน่อยเดียวก็ถึงแล้ว โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่ WINGABOW ELEPHANT Camp นะครับ ก็คือเป็นแคมป์ช้างนะครับ ซึ่งอยู่ตรงปะโกนะครับ ค่าเมื่อกี้เราเข้ามาเนี่ยเราเสีย ค่าเข้านะครับ ถ้าเป็นคนต่างชาติเนี่ยคนละ10,000 จาร์ด แต่ถ้าเป็นคนพม่านี่แค่คนละ1,000 จาร์ดเท่านั้นเองนะ โอเคครับมาเดี๋ยวเราเข้ามาดู ครับอันนี้ก็ ถ้าจะเลี้ยงช้างก็มีนะมีซื้ออ้อยให้ช้างที่จะเลี้ยงช้าง เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยเท่าไหร่อ่ะ พลอย
ฮะ
ถ้าซื้ออันนี้ให้ช้างนี่เท่าไหร่เนี่ย
1,000มั่งน่ะ
เดี๋ยวเลี้ยงช้างหน่อย
มาเล่าเรามา
เนี่ยจะเชี่ยวหน้าทอง
หน้าทอง
น้าทอง
หน้าทอง
หน้าทองหน้าทอง2,000เนี่ยหน้าทอง
โอเค ก็คือ ตะกร้าละ2,000 จาร์ด เดี๋ยวเรา
2,000 จานเลี้ยงช้างจ้า
ซื้อเลี้ยงช้างหน่อย
ให้อาหารช้าง คุณเตอร์สองอันเลยเหรอ
อันนั้นทองไงอันเดียวไง
อ๋อ
อ่ะโอเค นะครับอันนี้อ้อยเป็นอ้อยเห็นไหม <laughs> นะครับ อันนี้เขาก็จะมีป้ายนะ น่าจะเป็นชื่อของช้างอ่ะนะ ใช่เป็นชื่อช้างเนี่ย อันนี้ mother name เป็นแม่ช้างนะครับทานเกียงฮารา แม่ช้างชื่อเป็นชื่อช้าง <laughs> นะมีกี่ตัวเนี่ยรู้เรื่องมีกี่เชือก
ဒါလေဒီမှာနှစ်ယောက်ထိုင်မလားမဟုတ်ဒီကောင်ရိုက်ပြီးသူ့တယ်လီဖုန်းပဲမပို့ပဲဒီမှာနှစ်ယောက်ထိုင်လိုက်
มา
ဟိုတနေ့
ช้างหน่อย พอไอตัวเล็กก่อนให้ตัวเล็กก่อน ไอตัวเล็ก
好呀。
ไอตัวเล็กไอตัวเล็ก เออ <laughs>
ผมอยากจีอยู่
สงสัยไอ้ที่เรายื่นให้ช้างได้น่าจะมีสองเชือกนี้แหละนอกนั้นมันไกลไง อ่ะยื่นให้หมดเลย
โอเคดิ
อ่ะ
โอเคดิล่ะ
อ่ะ อ่ะ อ๋อ มาไอตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก อ๋อ ไอตัวเล็กมันกินไม่ค่อยได้ว่ะ <laughs> ร่วงแล้วเนี่ย อ่ะเอาอีกเปล่า ฮะ <laughs> เต้นรำเหรอได้ยินเสียงดนตรีเต้นรำ ตัวเล็กเหลือเดียว หมดละ มันก็เหมือนโรงเลี้ยงช้างอะเนอะ
妈妈请，妈妈请。
One two three <laughs> เดี๋ยวก่อน ชัดตรงไหนตรงไหนชัดอัพชัดอัพอ๋อตรงนี้โอเค one two three โอเค you want ไหม one more one more มันก็เป็นเหมือนโรงเรือนเนอะโรงเรือนของที่เขาเลี้ยงช้างไว้อะ มีตรงนั้นอีกที่อีกจุดหนึ่ง จริงๆ ถ้าเราเปิดใน Google ในเว็บไซต์เขาดูนะครับ ใน WINGABOW Elephant Camp เนี่ย มันจะมีกิจกรรมที่นั่งช้าง แล้วก็มีพาช้างไปอาบน้ำด้วย ซึ่งมันจะเป็นเหมือนเป็นคลองน่าจะไปทางด้านหลังมากกว่า เหมือนเป็นเส้นทางธรรมชาตินะ แต่ตรงจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่เป็นโรงเรือนเลี้ยงช้างมากกว่าโรงเรือนนะฮะที่เอาช้าง มาเก็บไว้ครับ ผมว่าตรงเส้นทางนู้นแน่เลยนะที่เขาพาช้างไปอาบน้ำอ่ะ แบบเป็นทางดิน
เดินไปดูไหม
ลองเดินไปดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะ
ตั้งหมื่นคุ้มดูแค่
เพราะว่า ตรงพื้นที่จุดนี้มันเป็นเหมือนโรงเรือนช้างคือช้างที่เขาเอามาไว้มันเลยพื้นที่มีอยู่ไม่เยอะนะอยู่แค่นี้เอง แต่ดูช้างก็มีไม่กี่เชือกเอง ช้างมีก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าเสีย10,000แล้วดูแค่นี้ถือว่าไม่คุ้มนะ <laughs> เท่าชเวดากองเลยหรือว่า เข้าชเวดากองก็10,000 จ๊าดเหมือนกัน
เป็นบ้านพักพนักงาน
อาจจะแบบกลุ่มคนเลี้ยงช้างอะไรเงี้ย อันนี้บ้านก็จะเป็นบ้านแบบน่าจะเป็นแบบ พม่าแบบเดิมๆตามชนบทนะนะเขาก็ปลูกสร้างกันแบบนี้แหละ แต่เขามีตารางเวลานะถ้าดูในไอ้ที่ในเว็บไซต์อ่ะ ช่วงเวลานี้เวลานี้เวลานี้น่าจะมีการโชว์แบบ ช่วงเวลาไหนเวลาไหนไม่กว่านี้เรามาช่วงเช้าไงถูกปะ
ไปถ่าย ตารางเวลา
เออ ข้างล่างเหมือนเป็นแม่น้ำนะ เนี่ยที่ช้างจะมาอาบน้ำน่าจะมาอาบตรงนี้แหละ
คนถ่ายน่าจะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนนะ ตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่แบบว่าเราขึ้นนั่งช้างแล้วก็ช้างเดินนะ แล้วตรงเราไม่เห็นเป็นแม่น้ำมันน่าจะมีเหมือนลำธารเล็กๆอยู่แหละเพราะว่ามันมีจุดที่ช้างต้องมาอาบน้ำด้วยไง น่าจะอยู่ข้างล่างนี่แหละ แต่ ต้นไม้มันคุมไว้หมดเรามองไม่เห็นลำธาร โอเคก็เดี๋ยวเรากลับไปที่นั่นแล้วกันนะเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีกิจกรรมอะไรอ่ะ มันแค่พื้นที่เรามาดูพื้นที่ตรงนี้เฉยๆว่าโอเคกิจกรรมของช้างที่เขาขึ้นช้างแล้วเดิน แล้วก็ดูช้างอาบน้ำมันน่าจะอยู่ข้างล่างแหละน่าจะเป็นลำธารแหละ นะครับแต่ตอนช่วงนี้ก็คือประมาณ9 โมงเช้าอ่ะนะอาจจะเป็นช่วงเช้าอยู่ เดี๋ยวดูตารางกิจกรรมเขาดีกว่าเนี่ยว่าในตารางเขาอ่ะกิจกรรมเขามีอะไรมั่งในแต่ละวัน ไป แต่ถามว่าหมื่นจ๊าด ถือว่าค่อนข้างแพงถ้าเทียบกับ กิจกรรมที่มีณที่ตรงนี้นะถือว่าค่อนข้างแพงเพราะไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรเท่าไหร่ ครับสรุปเราก็จะเดินต่อไปครับเพื่อจะดู ลำธารที่ช้างไปอาบน้ำครับผม ตรงไหนว่าทาง มันมีทางนี้กับทางนี้ เฮ้ยได้ยินเหมือนเสียงน้ำไหลตรงนู้นนะ เนี่ย โอเค น่าจะเป็นจุดนี้แหละที่ช้างเขาเอามาอาบน้ำมัน โอเคครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่เขาพาช้างมาอาบน้ำมานะ แล้วก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่นักท่องเที่ยวมาอาบน้ำให้ช้างคือตรงจุดนี้แหละที่ดูในเว็บไซต์เขานะ ป่ะ เพราะว่าก็ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะเดี๋ยวเรากลับไปตรงจุดโรงเรือนช้างแล้วกันเนอะ ป่ะ โอเค ตอนนี้เราก็เดินมากลับมาที่โรงเรือนช้างแล้วนะครับ อ่ะบอย ไปเลยป่ะ ไป เดี๋ยวดู อันนี้กวนทริปเราทั้งหมด <laughs> ให้ดูกวนกัน มันมีตารางไหมว่าเวลานี้มีอะไรเวลานี้มีอะไรจำได้ว่ามันมีอยู่นะ
ไอของที่นี่เหรอพี่
ที่เนี่ย8 โมงมีอะไรบ่ายโมงมีอะไร
โอ้คุณน่าเดี๋ยวคนในตัวยูชูเร
အော်9နာရီဆိုရေချိုးတယ်8နာရီဆိုအဲ့ဒီဟိုဟာသူတို့ပြပွဲလုပ်တယ်
ตุรกาว่า
ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်
ไอ7 โมงเช้าเขาอาบน้ำครับพี่พวกเขาอาบน้ำไอช้าง
အဲ့ဒါ လူငယ် တော့တိတ် တော့မရှိဘူး
อ๋อเขาบอกว่าช่วง7 โมงเช้าเลยเขาพาช้างไปอาบน้ำ
နောက်မှ ဘေးမဲ့ တော့ရှိတယ်သူ ဘေးမဲ့ လုပ်တယ်
เขาชอบ
แต่เช้าเลยเหรอ
ใช่
ไม่มีช่วงเย็นเหรอ
นั่นนี่แบบก็ไม่ชิวมันเพียว
ညနေဘက်တော့အဲ့လိုတော့မရှိဘူးညနေဘက်တော့စင်
อ๋อ
นี่
တော့ပတ်စီးလို့ရတယ်
ไอช่วงเช้าครับพี่
อ๋อแค่ช่วงเช้า
แล้วก็ไอ8 โมงเช้าไอพวกเขาไอเต้นไห้อะไรอย่างงี้ครับพี่
อ่า อ๋อมี มีช้าง
อ่า
มีช้างเต้นเปิดเพลงให้ช้างเต้น
ใช่ใช่ใช่
ไอตอนนี้9 โมงไม่เห็นมีเขาไม่เห็นแสดงอะไรเลยนะวันนี้ไม่เห็นมีแสดงเลย
ไม่แสดงแล้วเนาะအခုတော့မပြတော့ဘူးပေါ့နော်၈နာရီ
အခုတော့မပြလူနဲလို့လူနဲလို့ မပြ
อ๋อ
แต่ขี่ช้างได้ครับพี่
ဟိုက ဖေရဘူး လာကြည့်ရသူများ မပြ
อ๋อคือตอนนี้ไอ้ที่การแสดงที่บอกเนี่ยณตอนนี้มันไม่มีนักท่องเที่ยว ก็เลย
อืมไม่มีการแสดง
เปิดช้างเต้นอะไรก็ตอนนี้ไม่มี
လူကနည်း နည်းပဲရှိတယ်ခုန
จะมีอย่างเดียวคือจะขี่ช้างถ้าขี่ช้างเนี่ย ต้องไปบอกเจ้าหน้าที่เดี๋ยวเขาช้างออกให้เราขี่อาจจะต้องเสียเพิ่มนะไอ้ตรงนี้
คนละ 5,000คนละ5,000
คนละ 5,000 จาร์ดสำหรับขี่ช้าง นะขี่ช้างเดินรอบเนี้ยคนละ 5,000 จาร์ด นะครับก็สงสัยคลิปนี้เราก็น่าจะจบคลิปที่ ตัวนี้ชื่ออะไรวะเดี๋ยวก่อน
ဝင်ကပေါ်
สิงคโปร์ Elephant
ဝင်ကပေါ် ဝင်ကပေါ် Elephant က
WINGABOW Elephant Camp นะครับเราก็จบคลิปสำหรับคลิปนี้นัดเท่านี้แล้วกันครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันอยู่ในเมืองปะโกอีกทีหนึ่งไปที่ไหนเดี๋ยวไปตามดูแล้วกันครับโอเคครับผมครับ อันนี้ของที่ระลึกของขายเหรอ
ใช่ ราคาตามที่ติดเลย
2,500 จาร์ดที่ใส่ปากกาก็โอเคนะ สวยดี นี่เท่าไหร่ 25,000 จาร์ดนกอินทรี
เนี่ยมีครกด้วยตำน้ำพริก มีช้างตัวน้อยๆ 3,000
อันนี้10,000 จาร์ด นกฮูก อันนี้เป็นช้างนะ 3,000 ตัวเล็กๆช้าง 3,000 จาร์ดอันนี้ 5,000 จาร์ดไล่ราคาไปครับตัวใหญ่ขึ้นก็ 5,000 ตัวใหญ่สุดนี่ก็ 7,000 นะราคาอันนี้ของเขาติดราคาไว้เลยนี่เราซื้อก็คือง่ายแหละเนี่ยไม่ต้องไปต่อรองไม่ต้องถาม นะก็โอเคนกอินทรีน่าซื้อวะ
ซื้อสิ
ซื้อไปตกแต่งบ้าน
ตัวเท่าไหร่นะ
25,000
25,000ก็ได้500
เฮ้ยไม่แพงนะแค่ตัวอย่างเงี้ยเนอะ
เพราะมันเป็นไม้แกะไม่แพง
ใช่
ต่อได้ไหมนะพัดอย่างเงี้ย
อันนี้ที่ต่อราคาได้ปะ
20,000ถ้วนได้ไหมมัน25,000ถามเขาดูก่อน
အမ အမဒါလျှော့လို့မရတော့လားတက်တောင်းလည်းမရတော့มันต่อไม่ได้แล้ว
เหรอ 25,000
ราคาสุด
มีราคาสุดด้วยนะก็มันงานแกะ
เฮ้ยแต่ แกะสลักอะสวย เฮ้ยไม่แต่ตอนเราขึ้นสนามบินมันเอาไปได้ปะวะ
อ๋ออันนี้ได้
สนามบินได้เหรอ ขึ้นเครื่องได้ใช่ไหม
ตัวให้นี้ขึ้นเครื่องได้
เหรอ
ไม่ใหญ่
โอเคเดี๋ยวจะซื้อกลับไปบ้านอันนึงดีกว่า
ไม่เสียภาษี
ไว้เอาไว้โชว์บ้าน โอเค
เตอร์แป๊บนึงคุณเตอร์ถือพอจะถ่ายรูปก็จะได้ซื้อจากนี่ไงเวลามีปัญหา เพราะว่าเอากลับได้ไม่เป็นไร
นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะซื้อของที่ระลึกหนึ่งอย่างแล้วกัน อ่ะ this one
20နှစ်တောင်းပဲ
สอง
เจซู <laughs> นะครับ
ไม่รู้เลย
ของที่ระลึกจากฟาร์มช้าง
เขาจะใส่ถุงให้นี่จะถือตรงๆเลยเหรออ๋อไอ้เนี่ย
มีถุงปะ มีถุงมีเองไหม ฮะไม่มีเหรอ
ไอ้ที่ใบเทปเลย
no egg เหรอ
อ๋อยายมัน
เดี๋ยวว่า โอเคได้ของฝากหนึ่งอย่างแล้วครับ 25,000 จ๊าด 25,000 จ๊าดเป็นเงินน่าเป็น เงินไทยกี่บาทนะ 25,000 จ๊าดเอา 25,000 คูณ 0.017 ส่วนใหญ่คนถามบอกว่าถ้าบอกเงินจ๊าดให้บอกเงินไทยด้วย 425 บาท โอเคครับไอตัวนี้ 425 บาทนกอินทรีแกะสลัก 25,000 จ๊าด ป่ะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระในปะโกต่อแล้วกันโอเคอันนี้น่าจะจบถาวรละจบจริงๆละ เขาก่อน